สมัย มาช่างใหม่ๆเนี่ย
ตอนนี้ตอนเช้านะคะ เนี่ยคณะที่เพิ่งเดินทางมาถึงจากเพชรบูรณ์ นะคะ ก็มารวมกันที่นี่จากกรุงเทพยังก็มาถึงมีแค่นี้ค่ะ วันนี้กลุ่มเล็กที่แรกแม่ตะวันนึกว่าจะมาเฉพาะ สองสามคนปรากฏว่าพอถึงวันจริงๆครอบครัวธรรมของเราก็มาเหมือนเดิมนะคะ ก็มาเตรียมอาหารกันค่ะ ที่นี่นะท่านใดที่ร่วมมาที่แรกแม่ตะวันไม่รู้ว่าจะมีโรงไม่ได้ทำโรงทาน ก็คือทำขึ้นถวายเองนี่แหละค่ะ อ่าเห็นน้องเบ้นถามมาแม่ตะวันก็ไม่ได้บอกตกลงก็ใครอยากร่วมในการทำทานครั้งนี้นะคะ ก็ยินดี อันนี้คือโต๊ะที่แม่ตะวันไปซื้อมาเมื่อวานเพื่อถวายที่วัด คือเก้าอี้นะคะ โต๊ะเก้าอี้ ก็มันไม่มีเราก็ซื้อถวายเลยนะคะ อนุโมทนาร่วมกันนะคะใครอยากร่วมส่วนไหนก็ได้เลยค่ะ ยินดีนะคะ สาธุ สาธุ
เราก็มาใส่อะไรวะ ตำมะเขือเขาไม่ใส่ แล้วช่วยบอกไม่ใส่
ตำตำมะเขือใส่หรือ
ไม่รู้ไม่รู้
ลาวก็ไม่